กล่าวท้าทายสวัสดีทุกคนที่กำลังติดตามรับชมเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ซอง SENGKHAM Chanel คือตอนนี้ค่อยกำลังไปปล่อยควายเนาะซึ่งว่าช่วงผ่านมานี่ก็เป็นช่วงที่ว่าทำงานเฮ็ดเวียกเฮ็ดสวนเฮ็ดไร่เนาะก็เลยว่าเอามาถ่ายสวนถ่ายไร่เนาะและหลังจากที่ว่าเฮ็ดสวนสำเร็จแล้วเขาก็ไปปล่อยให้ตัวควายนี่พักผ่อนซะก่อนเนาะแล้วเขาก็ขี่ไปสิแหละเนี่ยขี่ไปสบายหั่นสองตัวเนาะทั้งหมดนี่มีสามตัวแต่ก็ยังบ่ทันกลับมาเนาะตัวหนึ่งหั่นปล่อยไปแล้วแต่สองตัวนี้ไปปล่อยบ่อนหนึ่งโอ้และนี่คืออยู่ทางล่างคือบรรยากาศอยู่บ้านค่อยเนาะนี่คือภาพบรรยากาศเนาะตอนนี้ตาเวนก็กำลังขึ้นอยู่เนาะขี่สบายเขาต้องบอกเลยว่าการที่เขาจะเฮ็ดนาเฮ็ดสวนเฮ็ดเป็นหยังก็ต้องอาศัยงัวบ่ว่าจะเป็นแก่ไม้เนาะแก่เครื่องเป็นหยังต่างๆเนาะและนี่คือภาพบรรยากาศอยู่บ้านค่อยเนาะนี่ตอนนี้ได้ยินเสียงจากสีเข้าเนาะชาวบ้านกำลังสีเข้าอยู่เนาะนี่โคตรงามเลยบรรยากาศนี่โอ้ควายนี่ก็เฝ้าไปไตอย่างเด้อเดี๋ยวนี่สิถ่ายให้เบิ่งเนาะให้ทุกคนเบิ่งดีๆนี่นี่คือเฮาไทยแบบธรรมดาสิเนาะบ่ได้ตัดต่อบ่ได้ตัดเอ่ยหยังเฮาไทยลวดไปจังซี่แหละให้ทุกคนติดตามเบิ่งเป็นอะไรเนาะเอ่อเซิงบ้านนี้ก็เป็นบ้านที่ตั้งอยู่ภูสูงหน่อยนึงเนาะแล้วก็เวลาหนาวเวลาลมมันยังเขาจะเย็นเฮ็ดให้อ่าร่างกายเฮานี่เย็นลงนี่ไทยฐานะให้เบิ่งทุกคนโคตรงามเลยโอ้ถ้าผู้ใดสนใจที่จะมาท่องเที่ยวก็สามารถมาเที่ยวได้เนาะแต่ว่าเนื่องจากว่าโควิดก็ระบาดแฮงเนาะเชื้อพยาธิโควิดก็ระบาดแฮงก็เลยเฮาสิบ่สั่งไปไสมาไสเนาะผู้ใดที่อยากมาเที่ยวก็เอาไว้หายโควิดก่อนเนาะติดต่อหาข้อยได้เด้อข้อยสิพาเที่ยวตอนนี้ควายไปก่อนละนี่ควายควายใบใหญ่ๆสองตัวทางหน้าไปตัวหนึ่ง จ๋อจ๋อจ๋อ นี่ เขาขี่เราไปเลย ขี่ถือว่า สุดแหงเลย เขาบ่จำเป็นเอาจักเอา อ่าเครื่องจักรมันยังมาไทยเนาะเวลาไทย หาไทยส่วนมันยังแล้วแต่ แกไม่มันยังก็แกได้คือกันเนาะ บ่ว่าจะเป็น ไม้เฮือนไม้ฮก ทุกอย่างสามารถแก้ได้หมดเนาะสิ่งที่เขาแก้ได้หั่นนะ อือหือ ควายสองตัวนี้เขาจะอยู่โมโมนี้สีบ่ไปไกล แล้วก็ โดนๆก็กลับมาอยู่เฮือนเองแล้วก็ไปเองเนาะ อุ้ย เวลาเขาโดนโดยสิประมาณนี้ไอ้ ไอ้ไอ้ยุกกุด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 จะตกแล้ว อืม เฮ้อเฮ้อ นี่ตัวน้อยนี่อยู่ทางล่าง เอ้ย ดีกว่ารถจักรหลายเท่าเนาะดีดีกว่าเครื่องจักรหลายเท่าเพราะว่าเขาบ่จำเป็นเติมน้ำมันและก็บ่จำเป็นที่ ได้ซองแปลงเนื่องจากว่ามันเป็น พยาธิน้อยนึงเนาะอันนั้นเขาสามารถปัวได้เนาะ แต่ว่าบ่มีปัญหาหยังเลย แล้วก็ไปได้หลายบอนหลายทีเนาะ โดยที่ว่าบ่ต้องมีเส้นทางดีๆเส้นทางเพียงๆนะ ขึ้นภูลงห้วยได้สบายเนาะ อืม เอ้ย นี่เขาปล่อยมันไปแล้วเนาะเขาสิบ่ไปนานแล้ว เออบ่ต้องไปไกลๆเด้อลูกเด้อ บ่โดนเอากลับมายาห้ามไอ้แด เนาะไปละ และตอนนี้ก็เขาก็สิกลับไปเนาะสิกลับไปแล้วก็เขาสิไปไทยบรรยากาศอยู่บ้านเนาะ เออซึ่งเป็นแนวใดเขาสิไปไทยให้เบิ่งเด้อแล้วก็ให้ทุกคนนี่ติดตามให้แด่เนาะ นี่นี่คือ บ้านของข้าพเจ้าเองเนาะ ซึ่งเป็นบ้าน สินใจเนาะ ตั้งอยู่ภูสูงเนาะ และนี่คือบรรยากาศในตอนเช้าของบ้านนี้ เนาะ ช่วงนี้ชาวบ้านกะ ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดไร่เนาะ นั่นแม่นเฮือนของข้อยเนาะ ถ้าผู้ใดสนใจที่จะมาเที่ยวก็สามารถติดต่อข้อยได้ แต่ว่าช่วงนี้นี่นะโควิดเนาะโควิดก็ระบาดแฮงก็เลยว่าไปไสมาไสบ่ได้เนาะทุกคนก็เอาไว้เอ่อหายโควิดแล้วก็จังค่อยมาดิ้นหาเด้อนี่อีกมุมหนึ่งของบ้านโคตรงามเลยบรรยากาศตอนเช้านี้มื้อนี้อากาศดีเนาะและบ้านนี้ก็สิประมาณเท่าไหร่หลังคาบ่สิประมาณแปดสิบกว่านี่แหละเจ็ดสิบกว่าก็แปดสิบนี่แหละเนาะยังบ่เห็นหมดเทื่อเนาะอยู่ทางหลังทางหลังภูฝั่งนั่นก็ยังมีอีกบ้านหนึ่งเป็นบ้านน้อยๆประมาณสิบ สิบไปหลังคาเนาะแต่ก็ร่วมกับบ้านเฮานี่แหละเขาย้ายไปอยู่กะย้อนว่าบ่มีบ่อนอยู่เนาะบ่มีสถานที่พื้นที่มาคับแคบก็เลยว่าย้ายไปอยู่บ่อนพื้นที่กว้างเนาะให้ทุกคนติดตามยาวๆนี่ดอกไม้ก็สวยงามเลยดอกไม้ที่เห็นเฮาที่เฮาเห็นเรืองๆอยู่ทางพุ่นนั่นนะเฮาสิขยายให้เบิ่งทุกคนเนาะนี่อันนั้นเป็นเส้นทางเนาะเส้นทางไปเมืองเขาจะเห็นสีแดงๆอยู่ทางพุ่นท่านจะแม่นเส้นทางไปเมืองโอ้มื้อนี้ตั้งใจมาไทย <coughs> โอ้เบิ่งเบิ่งอะนะกล้องแล้วมันจะเป็นแนวนี้เนาะมื้อนี้ตอนเช้านี้เราตั้งใจมาถ่ายให้ทุกคนเบิ่งบรรยากาศอยู่บ้านนี้ <coughs> โอ้เป็นยังวะและเฮามาอยู่จุดจุดนี้เนาะเฮามานั่งเบิ่งอยู่จุดนี้เฮาจะเห็นอ่าชาวบ้านเนาะเด็กน้อยกำลังดิ้นต่อมะขามกันเนาะมันเป็นกิจกรรมของเด็กน้อยอ่าแล้วก็เห็นชาวบ้านกำลังไปสวนไปไร่แล้วก็เขาจะเห็นโรงเรียนอ่าโรงเรียนทางพู้นเนาะเฮาสิขยายให้เบิ่งทุกคนอ่าที่ผู้ค่อยสอนก็อยู่เขตนั้นแหละมันจะมีโรงเรียนอนุบาลแล้วก็โรงเรียนประถมสองลานกับหอพักในครูแดเนาะเขาจะเห็นหลายๆมุมเนาะแล้วอีพูนเขาเอ่อเบิ่งไปสุดภูนั้นก็จะเป็นบ้านหนึ่งเนาะแต่ก็เขาบ่สามารถเบิ่งเห็นได้เนื่องจากว่าเอ่อบ้านก็ตั้งอยู่อ่าตีนภูเนาะก็เลยแบบบ่สามารถเบิ่งเห็นได้แต่ก็ถ้าเขาสิย่างไปก็มันก็บ่ได้ไกลเนาะย่างไปประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงบ่มีเส้นทางรถเนาะเขาสิได้ย่างเอาเขาจะเห็นดอกอ่ามักมันเนาะอันนี้แม่ต้นมันมันนี่อันนี้แม่เฮือนข้าพเจ้า อันนี้เฮือนของชาวบ้านเนาะ เราจะเห็นลายลายมุม แล้วก็อีกมุมหนึงแม่นมุมที่ไป อ่า เขตใต้เนาะ ทิศใต้ เออเฮาสิแนะนำให้เนาะ เฮามายืนจุดนี้เฮาสิแนะนำให้รู้จักเกี่ยวกับอ่าภาคเนาะทิศเนาะทิศแต่ละทิศ ทางพุทธเมียนมาเป็นทิศเหนือ แล้วก็ทางพุทธเมียน จะเป็นทิศใต้แล้วก็ทางนี่แม่นไปเป็นทิศตะเวนออกเนาะ แล้วก็ ทางนั้นมันมาเป็น ทิศตะเวนตกว่าซั่นเนาะ มันมี หลายมุมเนาะ สีประมาณนี้ทุกคน อ่าเป็นอะไรก็คอมเมนต์บอกได้เด้อ เซินตอนนี้ก็ โอเคสำหรับคลิปนี้สิบ่มีหยังหลายเนาะ อ่าค่อยสิไทยแบบสั้นๆให้ทุกคนได้รับเบิ่งรับชมนำกัน แล้วเอ่อถ้าผู้ใดเข้าเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่เนาะ เอ่อพบกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย